สองชั่วโมงแล้ว ฝนยังไม่หยุดเลย โอ้โห น่ากลัวมากเลยนะฝนปีนี้ มันอากาศมันร้อนมาก ที่กรุงเทพนะครับ สี่สิบถึงสี่สิบสององศาเลยนะ กรุงเทพ บ้านนอกก็อยู่ที่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ ไม่ต่างกันแต่ว่า ตอนนี้นะครับเรารายงานสดอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตำบลหนองย่างทอยนะฮะ ฝนตกหนักมาก สองชั่วโมงกว่า อึ่งนี่ออกออกเยอะมากแล้ววิ่งไปตามถนนน่ะ โอ้โห ดูสิ ป่านนี้แล้วเนี่ยลูกผมยังไม่กลับมาเลย เพราะผมสั่งไว้นะครับไม่ให้กลับมา จนกว่าฝนจะหยุด อันตรายมากนะครับลมแรงมากช่วง ช่วงชั่วโมงแรกในชั่วโมงที่สองก็ตอนนี้ก็ลม ลมก็แรงเหมือนกันนะครับ ท่านใดชมอยู่ตรงไหนนะแจ้งข่าวด้วยนะครับว่าฝนตกหรือเปล่า ตั้งแต่ สิบเจ็ดสามศูนย์ น่ะตอนนี้ก็ จะทุ่มหนึ่งแล้วนะฮะ ไม่หยุดเลย โอ้โห ตกเป็นเม็ดเป็นหน่วย หนักมากอ่ะ ถือว่าครั้งนี้นะครับที่ฝนตก ที่ตำบลหนองยังทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยครั้งที่สามนะครับฝนตกครั้งที่สามแต่ว่าครั้งนี้ตกหนักมาก ตกแบบ ช่ำไปเลยอ่ะ โอ้โห โหดพ่อบงโมกแตงดอกฝนกับแม่ ตกไม่หยุดเลยอ่ะ สัญญาณเป็นไงบ้างครับ ช่วงที่ฝนตกแรกๆนะครับเราก็ไม่กล้ารายงานนะครับเนื่องจากลมแรงมากครับ ต้นไม้นี่กระจุยกระจายหมด พอ เนี่ยอุ้ย ลมแรงมาก ได้ยินเสียงลมไหมฮะ ปอด ตรงเนี้ย ฟ้าเหลี่ยมภาพภาพเลย ผมอยู่ในบ้านนะครับอยู่ในบ้านซูมไปข้างนอกนะครับ ซูมไปข้างนอกนี่โอ้โห อืม ฟ้าเหลี่ยมภาพภาพเลย สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสกิดข่าวแปดนะครับรายงานสดนะครับสภาพอากาศนะครับที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโดยเฉพาะที่เราอยู่นะครับตำบลหนองยางทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับท่านผู้ชมนะครับอาจจะเห็นรถวิ่งนะครับท่านผู้ชม รถกระบะรถปิกอัพรถเก๋งเนี่ยก็อาจจะวิ่งได้นะฮะแต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าท่านใดดูคลิปของเราดูการถ่ายทอดสดของเรานี่ก็ต้องบอกลูกบอกหลานนะครับว่าให้ฝนหยุดก่อนค่อยมานะครับเนื่องจากฝนใหม่ฟ้าใหม่นะครับ มันแรงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมี ภาพบรรยากาศในช่อง จิตข่าวสามนะครับ ช่วงที่มันหนักๆมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับได้ถ่ายไว้นะครับประมาณ เจ็ดแปด นาทีนะครับท่านผู้ชม ชมอยู่ที่ไหนสามารถแจ้งมาได้นะครับว่าแถวบ้านท่านฝนตกหรือเปล่านะฮะ อ่า อึ่งผมนะครับที่เลี้ยงไว้นะครับเลี้ยงไว้ในสวนน่ะ เนื่องจากฝนตกนะครับน้ำมันจะไหลลงจากบ้านผมบ้านผมสูงใช่ไหมอึ่งไหลลงไปตามถนนหมดเลยนะครับ เดี๋ยวสักพักนะครับพอฝนหยุดนะครับจะมี รถมอเตอร์ไซค์ติดไฟหน้านะฮะ แล้วเขาก็จะตามเก็บอึ่งกันตามทาง โอ้โห อึ่งผมสูญไปหมดเลยนะครับ นี่ หนักมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ถือว่า จะร่วมสองชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ ฝนยังไม่หยุดเลยนะครับท่านผู้ชม เออ หนักนะครับอันนี้ถือว่า โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่าไม่มีเมฆไม่มีเขามาก่อนเลยนะครับแต่ว่านะครับอยู่ที่ น่าจะเป็นตำบลกุดตะเพชรนะครับหรือว่าอำเภอกุดตะเพชรนี่ไม่แน่ใจนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีนะครับตกเนี่ยก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะมาถึงนี่นะครับ เพราะว่าบ้านผมนะครับสามารถมองเห็นได้นะครับมองเห็นเขาฝนได้อยู่ที่เขื่อนกุดตะเพชรนะครับท่านผู้ชม โอ้ยมันก็เหลี่ยมโพดเหลี่ยมโพ ดูสิฝนปีนี้นะครับ โอ้ยเนาะ ไม่รู้แล้วว่า เขาเรียกว่าโลกมันจะ มันจะหมดอายุหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมนะครับตามที่เขา พยากรณ์ไว้นะครับว่าโลกใบนี้นะครับมันนานมากนะครับ แล้วก็ภัยธรรมชาติมันเริ่มจะเปลี่ยนแปลงมันเริ่มจะหนักขึ้นนะครับ ร้อนก็ร้อนเกินนะครับ หนาวก็หนาวมากท่านผู้ชมถ้าท่านใดนะครับ อ่าอยู่แถวต่างจังหวัดนะครับจะสัมผัสได้นะครับว่า ฝนฝนน่ะนะครับยังไม่มานะครับช่วงนั้นก็จะมีช่วงตั้งแต่เดือน เดือนเดือนตุลาเนาะเดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกรา กุมภามีนาเมษานะฮะอ่า ยังมีอากาศที่แปรปรวนอยู่นะครับท่านผู้ชมก็คือร้อนมั่งหนาวมั่งไม่รู้ว่านะครับบ้านเรามันเป็น มันเกิดอะไรขึ้นปกติแล้วนะครับท่านผู้ชม สิ้นเดือนมกรานี้ก็คือน่าจะหมดหนาวแล้วเมื่อก่อนแต่ตอนนี้นะครับลามไปถึงเดือนกุมภามีนาต้นเมษาก็ยังมีหนาวอยู่นะฮะ ขอบคุณพลังเงียบนะครับชมอย่างเดียวแต่ว่าไม่แสดงความคิดเห็นแต่อย่างใดนะครับเนาะ นี่ก็คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับเนาะ ที่เราถ่ายได้นะครับ จาก โทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละนะฮะ ต้องขอขอบคุณนะครับเนาะ ที่เข้ามาชมนะครับเนาะ แต่ว่าไม่มีใครแสดงความคิดเห็นแต่อย่างใดนะครับชมอย่างเดียวนะครับไม่ต้องอายครับแสดงความคิดเห็นได้นะครับว่าท่านชมอยู่ตรงไหน นะครับสภาพอากาศบ้านท่านเป็นอย่างไรร้อนหรือหนาวหรือว่ามีฝนหรือว่าไม่มีเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับก็มีการแจ้งเตือนจาก ไฟฟ้านะครับอ่า น่าจะอีกไม่นานนะครับไฟฟ้าก็จะดับนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าต่างจังหวัดนะครับถ้ามี ลมแรงนะครับไฟฟ้าก็นะครับเขาก็จะตัดสัญญาณเนื่องจากนะครับอาจจะมีบางพื้นที่นะครับที่มีต้นไม้ล้มทับหรือว่าเสาไฟฟ้าโอนโค่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็จะ ตัดสัญญาณไปนะครับเนาะไม่คอมเมนต์ไม่เป็นไรครับไม่ต้องอายนะครับผมก็ไม่อายเหมือนกันนะครับเนาะ